ครับ วันนี้ทั้งสามคนนะครับอยู่ที่โรงแรมฟีรามานะฮะซึ่งนะครับเมื่อคืนเราก็พักกันที่นี่นะฮะหลังจากที่ทานอาหารเช้าแล้วนะครับเล่นน้ำแล้วภารกิจของสามปอนะฮะก็มาเล่นที่ห้องเด็กเล่น ช่วงบ่ายเราจะไปที่โครงการช่างหัวมันใช่ไหมเด็กๆนะฮะเพื่อไปทำคอนเทนต์นะอ่ะระหว่างนี้นะฮะสนุกสนานไปก่อน
ไอ้จ๊อบแบบมองรู้เลยหนูไม่ได้แอบมองอันนี้ยิ้มไปน้ำใหม่
เอาละฮะ
อย่าโกงครับไม่เมื่อกี้หนูเห็นปื้มหนูก็โบ้งปื้ม
อืม
โอเคแปลว่าไอ้ปื้มเป็นใช่ปื้มนับโบ้งปื้มไปแล้วโอเคปื้มนับ
เพิ่มนับยังอ่ะ
ปื้มนับสิปื้มออกมาเลย
เฮ้ยหาปื้มเจอไหมเนี่ย
โอ้
<laughs>
เฮ้ยปื้มเลย
อ่ะปื้ม
อ้าวปื้มนับสิอ้าวแบบว่าอ้าว
เอา
อ้าว
มีการยกเลิกการเล่นนะฮะเราจะทำกับข้าวแล้วไม่สนใจละ
โอเคเพราะว่าเราก็ต้องเป็นต่อแล้วแล้ว
อ่ะ
พี่ไปต่อก็ได้อะ
อ่ะโอเคนี่ครับน้องปื้มก็เปลี่ยนนะฮะมาเล่นนะฮะทำอะไรฮะทำอะไรครับเด็กชายปื้มทำกับข้าวใช่ไหมโอ้โห
นั่นนี่ไอติมมันกับ
อ่ากินไอติมพ่อสั่งไอติมได้ไหม
ได้
ได้ทำไอติมให้หน่อยสิอยากกินไอติมอืมนะ
ไม่รู้อยากทำกับข้าวแล้วครับเป็นครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครอบครัวโตโลนะฮะ
เธอ
อ๋อสั่งไอติมให้หน่อยครับสั่งไอติมนะฮะใครจะทำกับข้าวบ้างพี่ปัดขายอะไรจะทำอะไรขายขาย
เอาละ
หนูจะขายที่ที่
ซูชิ อ้าว
อยากขาย
ทำไมต้องแย่งกันทำล่ะทำอย่างอื่นไปอย่าอย่าทำอย่างนั้น
ดูดิ
มีตั้งสามโต๊ะอยากทำอะไรก็ทำไป
เฮ้ยไก่โลลัสครับ
นะ
ไก่โลลัส
อ่าขายอะไรนะฮะ
โลลัส
อ่าโอ้โห
ตอนนี้ความละคร
ทำไมต้องแย่งกันด้วยพ่อไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแย่งกันพี่ปัด
ตอนนี้ไปขอฟัง
จ๊อบเราเล่นอย่างอื่นดีกว่าอย่าไปสนใจ
ขอฟังนะ
ขอปัดของดึงขอหน่อย
อืมนี่ไปเล่นอย่างอื่นนี่กับข้าวมีแยะอย่างอื่นไปไปบวกเลขให้หน่อยสิ
เอานะมันซื้อให้แล้ว
นั่นอุ้ยอืมทำอะไรครับ
ทำงานเลย
อืมโอ้โห
ขอเยอะก่อนนะ
นี่ทั้งสองคนนี่ทำไมสร้างความวุ่นวายในสังคมอีกแล้ว
ผมไม่หมดเลยอ่ะ
ทำไมเป็นบุคคลที่นะครับไม่ respect เลยฮะ เอาโอเคกลับบ้าน พี่บัตรทำไม
อะไรพวกคือตำรวจ
ทำไมต้องแย่งทำไมตอนนั้นน่ะ ปากลับบ้านเลยถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว
ขอจำนำหน่อย ขอหน่อย ไม่ไม่ขอเอาเนื้อไป ไม่ได้เอา ไม่ไม่ไม่ ขอโทษดำดำ
โอ้
จะไปเอาค่ะ
พฤติกรรมของการก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ย เสื้อเหลืองมีตลอดเลยนะ จะมั่วอะไรเมื่อกี้อ่ะน้องน้องเขาจะเล่นของเขาดีแล้วตัวเองเป็นไงล่ะ
แย่
เออ
เปิดร้านอยากฟันไหมล่ะเอาไหม เองดำนั่งนี่ ไม่
เป็นพวกฮิปปี้เปล่าเนี่ย อ่ะดูที่น้องปลื้มนะครับน้องปลื้มไม่สนใจอะไรเลยเล่นของน้องปลื้มอย่างเดียวใช่ไหม อ้าว นะครับ โอเคนะครับ อ้าว จะทำอะไรครับ
ทำซูชิ
ซูชิใช่ไหมอ่า
วาซาบะ
สบะนะฮะ โอ้โห และคิดว่าจะทานได้ไหม
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมัน
ขอหน่อยหน่อยเอาตังค์มา
อือฮึ
แป๊บนึง
โอ้โหครับครับแนะนำตัวด้วยกำลังไลฟ์สดชื่ออะไร
ผมน้องปัดเมธีกับมุนมิติธรรมครับ
น้องปรัชญ์เมธีนะฮะเราอยู่กันที่ไหนชะอำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะ
ที่ก่อน
แล้ว
โอเค
นะฮะจะทำอะไรครับวันนี้เล่นอะไรครับ
จะทำซูชิวาซาบะ วาซาบะ
วาซาบิหรือเปล่า
วาซาบะ
วาซา
วาซาบะ
บะ วาซาบินะ
อันนี้ก็คือใส่วาซาบิด้วย เราจะใส่วาซาบิไปด้วย อันนี้คือวาซาบิ เอาเลย
ครับท่านผู้ชมครับเอาละ
แล้วเดี๋ยวจะ
เราอยู่ที่โรงแรม
รอ
นะครับ
นะ เดี๋ยวมาไปยืมของข้าง ข้าง เออขอยืม ผงชูรสหน่อยนะ ไม่เอาไม่พ่อขอยืมที่ตักหน่อยนะ ขอยืมของข้างๆ
เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกัน
ครับผม
เอาละ เอาละครับนี่อะไรคือ
อันนี้เป็นเนื้อครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เกาหลีครับผม
โอ้โห
อันนี้คือเนื้อย่างเกาหลี
ครับท่านผู้ชมครับอ่ะเนื้อย่างโอ้โหคุณพ่ออยากทานแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้องต้องใบก่อน ขอฝาด้วย ขอที่ต้มนะครับ ขอฝาต้ม เอาข้างๆเลย
อาจารย์เป็นอย่างไรครับ
ขอข้างๆครับขอขอ อันนี้ครับ ผมยืมนะ
โอ้ย หิวหิวหิวทำไม
มาแล้วครับ
ไม่ไม่พ่อค้าทำนานเหลือเกินนะฮะหิวหิวมากเลย
ต้ม
นี่เลยนะฮะ
เป็นผักครับ
โอ้ผักต้มนะฮะท่านผู้ชม
ผักต้ม
นี่ช้อนช้อนช้อนด้วยช้อน
แต่รอบนึงครับ
โอ้โหหิวแล้วนะ
เร็วลูกค้าจะหิวเร็ว
อะไรนะอะไรทาน
อโลละ
ลองดูนะ
โอ้โหเร็วหน่อยได้ไหม เงิน
ไม่ไม่
ขออันเดียวเดียวครับอันเดียว
ไม่แน่จะรอทำไม
ขอยืมอันนี้หน่อย เอายืมหน่อยยืมหน่อยแล้วให้ช้อนลูกค้า
ลูกค้ารอแล้วโอ้นานมากนานมาก
ย่างเนื้อก่อนนะครับรอแป๊บนึง
หายากนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
อ้าว ตะหลิวทับปี
กินได้เลยนะครับ
ช้อนช้อน ลูกค้าอยากได้ช้อนน่ะ
ช้อนครับได้ทำยังไงก็
ลูกค้า
เอากระบวยไปก่อนได้ไหมครับ
เอาไปเอาไปนะ
อ่ะนี่ครับ
อ่า
อืม เอาผักไว้ครับอะไรอะไร เอาเนื้อเกาหลีย่างไป
เด็กๆนะครับนี่มีท่านผู้ชมตามอยู่อ้าวโดนัท
อ่า ลงแล้ว
ครับงำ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 อ้าวอ้าว
อันนี้เป็น ไข่ กุ้งนะครับ
ไข่กุ้งอ่ะงำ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 อ้าว
อ๋อ
เป็นโลลัส
ดูเลย
โดนัทเอางำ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 เอา
อ่ะเนื้อพิเศษนำเข้าจากเกาหลี
เอางำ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 
อ่ะเนื้อพิเศษนำเข้าจากเกาหลีเลยครับ
เอางำงำงำ
จ่ายตังค์ด้วย
เดี๋ยวสิยังไม่อิ่มเลย
โอ้ยเราไปอยู่
นะ ออเดอร์หรือยัง
ข้าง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 
เขาหรือยัง
ไปทำด้วยกันนะลูกค้าเขากินเยอะมากเลย
ไม่เอาอะ
นะขอร้อง
ไม่
นี่ให้มาเลยค่ะคุย
ไม่
ขอได้ไหม อะไร
อะไรครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับทำอะไรขายครับเนี่ย
อันนี้เขาเปิดร้านซูชิ
ซูชิใช่ไหมฮะ
เป็นเพื่อนผม
อ่าซูชิเปิดแล้วนะฮะ
จะเปิด
อ่ะเพิ่มเพิ่มช่วยทำนะเนี่ย
ไม่ไม่เชื่อเลยหนูจะทำอาหารในสองคน
ลูก ลูกค้าหิวแล้วนะครับลูกค้าหิวแล้ว
เพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อน
อ๋อฮะ ลูกค้าหิวแล้วครับลูกค้าหิวแล้ว
มากระทอดได้
ไอ้แบบ
พ่อค้าปลื้มพ่อค้าปราบพ่อค้าปราบแล้วครับ
ขอโทษ
นะฮะ
ไม่
อะไร
อย่าเพิ่งทำเอง
เอาสุดมาย่างก่อนเลยย่างให้ลูกค้าก่อน
เอาย่างให้ลูกค้าก่อนเลยครับ
เอา
หิวใช่ไหมเอาหิวใช่ไหมเอานะ นี่คนโทรศัพท์เข้ามา เอาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันครับ
เดี๋ยวหนูทำอาหารให้กิน
อ่าไม่กินนะช่วยกัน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 
ให้พ่อช่วยได้ไหม
อ่าพ่อเป็นลูกค้านะครับ ลูกค้าจะไปยุ่งกับพ่อค้าได้ไงพ่อค้าแม่ค้าต้องเป็นคนทำ
จ้าขอจำหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้แล้ว
หรือคนปรุงอาหาร
ไม่ไม่ให้
นะฮะอย่า
เอ้ยเพิ่งมาตีดูอ่ะ
พี่ปื้ม นะฮะพ่อค้าทำไมทะเลาะกันอย่างนี้แล้วแล้วลูกค้าจะได้ทานอาหารไหมครับ
อย่าไปเอา ไปไปเอาเนื้อปัดไปอ่ะ
อืม
เอาเนื้อไป
ไม่เป็นไร
เอาเนี่ย
ขอหน่อย ไม่เป็นไร
นะ
นี่
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมมาเยอะเลยนะครับ
ไม่หรอก ไอ้ปื้ม
นะครับมีท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ
ไม่ใช่จะไปล้างไม่ดี
เป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับ กับลูกชายสามคนนะครับ พอดีเมื่อวันศุกร์
ขอกินหน่อยได้ไหมหนูจะทำไมเนี่ย
คุณพ่อมาบรรยายที่เพชรบุรีนะครับแล้วก็พักหนึ่งคืน
เอาที่ด้วยนะ
นะฮะแล้วก็พาเด็กๆเนี่ยติดตามมาด้วยนะครับเพื่อทำคอนเทนต์
ลอง มายกนี้
นะครับ ซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยครับมีหลายอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
และนี่โอ้
มามา
เอาละ
แล้ว
พอมีวิธีทำโทษยา
ขอที่ขอ
พอมีวิธีทำโทษทั้งคู่แล้วไปออกจากห้องเดี๋ยวนี้เลย
พ่ออย่า
ออก
พอแล้วพอแล้ว
เพิ่งดิ
ไปลองสู้
เอ้ยเพิ่งไม่ได้ครับ
โอเคครับขออนุญาตก่อนครับปื้มกับปราบมาหาพ่อมาข้างนอก มา ปื้มกับปราบมา ต้องวิธีทำโทษหน่อยละ ทะเลาะกัน มา มามาปื้มมา
ขอขอขอ
มานี่มานี่ ครับขออนุญาตครับ